สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการตวงตั้งเตาค่ะ วันนี้นะคะ เมนูหมูหมักย่างเตาถ่านค่ะ เราจะใช้ตัวส่วนนี้เขาเรียกว่าคอหมู จริงๆแล้วคอหมูมันคือส่วนของเหนียงหมูนั่นแหละเหนียงหมูนั่นแหละ
เหนียงหมูนั่นแหละ
นะคะ มันไม่ใช่สันคอนะ บางคนนะคิดว่า คอหมูมันคือสันคอไม่ใช่ อันนี้คือคอหมูคือเหนียงหมูนั่นแหละนะคะ มันก็จะค่อนข้างจะมีไขมันเยอะ ถ้าเราไม่อยาก ได้ไขมันเยอะ เราก็อาจจะเล็มมันออกเล็กน้อย นี่เราหั่นให้มันเป็นชิ้นอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะเกินหน้าเตาเราเกินไป นี่นะคะ ในส่วนของคอหมูเนี่ย แล้วเราก็จะมีเครื่องหมักค่ะ โดยที่เราจะมีแค่พริกไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราตำแล้วก็เอามาหมักใส่เจ้าคอหมูของเราค่ะ กระเทียมนะคะ ประมาณ3กลีบ เอาละค่ะ กระเทียมกับพริกไทยมาใส่เลย เราจะหมักด้วย3ทหารเสือของมาดามตวงเองค่ะ ก็คือซีอิ๊วขาว มีสารเซซามีน สารสกัดจากงาดำ แล้วก็ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีการเติมแต่งกลิ่นสีนะคะ โปรตีนสูงด้วยค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวมาดามตวงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เช่นเดียวกันค่ะ ซอสปรุงรสของมาดามตวงนะคะ มีวิตามิน B ค่ะ แล้วก็ไม่มีผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะของมาดามตวงค่ะ มีซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีนะคะ ไม่มีผงชูรสเช่นเดียวกันค่ะ เจ้าน้ำมันหอยเนี่ยจะทำให้รสชาติของหมูหมักของเราเนี่ยกลมกล่อม เอาละค่ะ เราจะหมักหมูเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มแซ่บสำหรับหมูย่างวันนี้ค่ะมาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาน้ำจิ้มแซ่บนะคะ บอกเลยว่าน้ำจิ้มแซ่บนี้เป็นอะไรที่มาดามตวงได้แรงบันดาลใจจากน้ำจิ้มแซ่บหน้าโรงเรียน วันนี้ดีใจมากๆที่สามารถแกะสูตรน้ำจิ้มได้ย้อนรอยอดีตตอนที่ยังเด็กๆนะคะ ลองดูค่ะว่าน้ำจิ้มแซ่บของมาดามตวงตอนเด็กๆเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหน เราจะมีพริกขี้หนู ปึ๊บ ผักชี ปึ๊บ วันนี้บอกเคล็ดลับในการที่จะปรุงน้ำยำค่ะ บอกเลยว่าถ้าตวงตามนี้เป๊ะ อร่อยก็ต้องตวงค่ะ อร่อยก็ต้องตวงค่ะ น้ำปลานะคะ 1 ส่วน น้ำมะนาว 1.2 ถึง 1 ครึ่ง อันนี้แล้วแต่ชอบเปรี้ยวมากแค่ไหนนะคะ ตามหลักการคือแค่ประมาณนี้ น้ำตาลชอบแค่ไหนใส่ตามนั้น แล้วก็กระเทียม อันนี้ใส่น้ำตาล2อย่าง ทำไมต้องใส่น้ำตาล2อย่าง เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวให้ความหอม แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวจะทำให้ซอสของเราเนี่ยสีออกคล้ำๆ เพราะฉะนั้นเราใส่ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าว ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำตาลทรายค่ะ ลูกผักชีคั่ว ที่ไม่เหมือนใครรับรอง กินแล้วไม่รู้ว่าใส่อะไร แต่บอกเลยว่าน้ำจิ้มนี้เสน่ห์รุนแรงมากค่ะ เชื่อมาดามถั่วเถอะ เชื่อ Madame Tuang เถอะ เราใส่ลงไปแล้วก็ปั่น โอ้โห กลิ่นกระจายมากเลยบอกเลยค่ะ เปรี้ยวเค็มหวาน ครบสูตร ครบสูตร หอมด้วย ไปย่างหมูกันที่เตาถ่าน Kitchen Care Daily Cleaning ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวสูตร food grade ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สามารถขจัดคราบไขมันและคราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นผิวได้เป็นอย่างดี และมั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้าง หาซื้อได้แล้ววันนี้ Kitchen Care Daily Cleaning อากาศดีๆ ย่างหมูแบบนี้ กินกันทั้งครอบครัว มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะแหมหอมน่ากินมากๆเลย โอเค มา เราก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ หม่ำเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ หมูหมักย่างเตาถ่านของเรา สุดยอด ต้องกินกับผัก แล้วก็ นี่เลยข้าวเหนียวค่ะ หลายคนคิดว่า หมักน้ำปลาก็ได้ แต่มาดามบอกเลยว่าหมักซีอิ๊วมันกลมกล่อม แล้วก็นวลมันไม่กระแทกจมูกมากเท่ากับน้ำปลานะคะสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบกลมกล่อมแบบไม่เค็มมากไม่หวานมากจนเกินไป มาดามตวงมี 3 ทหารเสือตัวนี้ก็คือซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ สามารถหาซื้อได้ทาง LINE แอดค่ะแอดมาดามตวงนะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามาดามตวงเชื่อว่านอกจากอาหารอร่อยที่สำคัญคือต้องมีประโยชน์ด้วยค่ะ ติดตามคลิปได้ใน YouTube ช่องมาดามตวงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วพบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย Madame Tuang Inspiring Culinary.